เป็นอาสาสมัครของโรงเรียนพ่อแม่นะคะทำในเรื่องของวงกลมแห่งรักในตอนเช้า ก็จะเป็นส่วนที่คุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆมา ซึ่งจะมีทั้งครอบครัวใหม่จากที่ไม่เคยมาก่อนเลย กับครอบครัวจิตประภัสสรเดิมที่รู้จักที่นี่อยู่แล้ว จากนั้นเรามาทำให้ทั้งหมดเนี่ยมารวมเป็นสังคมเดียวกัน ให้คุณพ่อคุณแม่ได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งได้เข้าใจลูก แล้วก็ให้ลูกเนี่ยได้หันมามาเห็นความรักของพ่อของแม่ที่พามา โดยผ่านกิจกรรมการการเคลื่อนไหวอย่างมีสติ จะใช้บทเพลงภาวนา จะใช้เกม จะใช้ลมหายใจที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กเนี่ยเราต่างมีลมหายใจเป็นเพื่อน เมื่อเรามีลมหายใจเป็นเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ยการที่เราจะกระแทกใส่กันเนี่ยมันจะลดน้อยลง จะกลับมาอยู่กับสติในขณะนั้นได้รู้ทันอารมณ์ซึ่งกันและกันพ่อสามารถรับฟังลูก แล้วลูกก็สามารถฟังพ่อได้อย่างเป็นเพื่อนทุกข์ร่วมกัน การที่เราได้เลี้ยงลูกของเราเนี่ยเป็นแค่ครอบครัวครอบครัวเดียวอะค่ะ จริงๆแล้วมันก็ดี แต่ถ้าเรามีมีเพื่อนที่เราจะช่วยแชร์หรือได้เห็นว่าอ๋อลูกเราก็ก็เหมือนลูกคนอื่นนะ แล้วเราก็จะเลี้ยงเลี้ยงลูกเรายังไงดี เราจะมีคุณยายแล้วก็มีคุณหมอเดลเนี่ยคอยไกด์ในการเลี้ยงลูกให้ให้เป็นคนดีของโลก คือเลี้ยงแล้วปล่อยเลยนะคะ แล้วลูกก็จะโตจะโตอย่างมีคุณภาพ ไม่ใช่เลี้ยงแล้วเพื่อเนี่ยคือลูกของฉัน ลูกของฉันคนเดียว แต่ถ้าเราเลี้ยงลูกแล้วอยากให้ลูกปลอดภัยเนี่ย การที่เราได้เลี้ยงลูกของคนอื่นด้วยเนี่ยมือมันก็จะเปิดออก จากนั้นไม่ว่าลูกเราจะไปที่ไหนมันคือวงศาคณาญาติลูกเราจะปลอดภัย และที่สำคัญคือเราได้กตัญญูกับแผ่นดินโดยการเลี้ยงลูกที่ดีให้กับโลกใบนี้ค่ะ